ประมาณปลายปลายป,ายปีเดือนธันวาของสองห้าศูนย์ปผมไม่ได้ป่วยอหละอยู่ที่เฉยๆไปตรวจร่างกายนะฮะตรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น4ี่ห้าสิปีเลยวันนั้นพอดีโซมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจด,ดูไม่ได้เป็นอะไรเราก็ไปตรวจทุกอย่าง ตัวไปตรวจมาหมอบอกว่ามันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อนผลตัว a อ p อะไรเป็นนะฮะตัวค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทวูต้าสาวก็เป็นก็เลยไปทำเอ็มอา MRI อีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือนสองเดือนกวะก่าจะรู้หมดทั่ว่าเป็นแน่แน่อยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดีก้อนนั้นประมาณ2.4คูณห8คูณ3หรือไงประมาณนั้นนะก้อนนี้หมอบอก คุณชีระเกตคุณโชคดีมากนะครับคุณมีก้อนหนึ่งที่ตับแต่ผมไปเจอมันก่อนผมบอกหมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถามว่าผมโชคดีได้ไงอะไรนะบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็วเดือน,อนสองเดือนมันไปเลยถ้าถ้าคุณไม่เจอมันช้าก,กว่าสองเดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอผมก็ได้ไปผ่าพอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆสามเดือนเอ็ก็ไปตรวจมาครั้งที่สมครึ่งสมเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่4แล้วฮะแต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชฟก็บอกว่าเฮ้ย hey, รือต้องกินตัวนี้นะมันคนกินหายเยอะมากไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ผมเชื่อก็าล้วแต่ถ้ากินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นน,นะนะก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะแต่ตอนนี้น้ำหนักก็ กลับมาที่67ครึ่งผมกินของของของพิเชษมาประมาณเขเจะว่าเจดถึงแเดือนได้แล้วนะตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพิเชษอยู่นะฮะก็ก็เทียมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะฝากไว้กับพิเชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพิเชษคนเดียวนะครับคือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้ เราสามารถตัดออกประมาณ2ในสในสเหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขามันมันกระจาย,ม,ม,จายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะเพราะฉนั้นก้อนเล็กๆนี่มันอาจจะ คือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะคะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไร